สวัสดีทุกคนเราออกจากรีสอร์ทแก่งเกาะใหญ่กันมาแล้วนะคะ
อยู่กับช่อง
ตอนนี้เรามาแวะร้านอาหาร สวยมาก
จริง
ครัวหลวงแม่วง บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วตอนนี้เราแวะทานอาหารกันก่อน เสร็จแล้วเราจะขึ้นเขาช่องเย็นกันนะ
เดี๋ยวก่อนลืมบอกไปครับ ตอนนี้อยู่กับช่องรัตน์เลาะ Channel
ร้านบรรยากาศร้านอาหาร คือดีมาก
ก็มันอันนั้นมันทำร้าย
เนี่ยแม่
เดี๋ยวอาหารพร้อมนั่งเรียงเลยจะถ่ายให้ เดี๋ยวจะเอายู ถ้าไม่เปิด มามามา
ได้ ไม่เป็นไรหนูตักเลยค่ะ
ผมเป็นคนทับไม่ไม่ทานน้ำหวาน ไม่มีเกล็ดไม่กินใช่ไหม ปลาต้องโกะไม่กินไหม
สงกรานต์
อ้าวมันก็ไม่มีเกล็ดเหมือนกันนะ
ขอกินหน่อย
ได้ครับ
ทีนี้แม่คงแบบ
อื
แย่งกิน
ม
ได้เราต้องรู้เหตุการณ์ก่อนก็ไปพร้อมกันแหละรอบเนี้ย
บรรยากาศบริเวณรอบๆร้านทุกคนสวยมาก อาหารอร่อยมาก คุ้มมาก
เออ